เรื่องจริงที่เล่าเล่ากันฟังสืบเนื่องมาย้อนไปเนี่ยเรื่องนี้ยังไม่ถึงร้อยปีมีหลวงตาองค์หนึ่งท่านเป็นคนที่ดูหมอเก่งมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบอกว่าคนไหนจะตายนะคนนั้นไม่พลาดที่วัดนั้นก็มีน้องเณรองค์หนึ่งพ่อแม่เห็นว่าลูกดื้อเลยเอามาฝากหลวงตาหลวงตาเลี้ยงหลวงตาก็สอนสวดมนต์ไหว้พระทำบุญโดยการช่วยบรรเพ็ญงานกิจส่วนรวมเก็บกวาดเช็ดถูรับใช้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าช่วยอำนวยความสะดวกเวลาญาติโยมเข้ามาอยู่มาวันหนึ่งหลวงตาก็มาดูดวงน้องเณรเราเห็นเงาหัวน้องเณรน่ะไม่มีหลวงตาก็เลยบอกว่าเณรเจ้าเนี่ยกลับไปหาพ่อแม่เธอนะเพราะเกณฑ์ชะตาของเจ้าเนี่ยเงาหัวไม่มีแล้วในเกินเจ็ดวันเนี้ยเจ้าต้องตายในวันใดวันหนึ่งแน่โอ้ลูกน้องเณรยังไม่มีกรรมฐานนะพอรู้ว่าตัวเองจะตายอ่ะทำไงอ่ะเป็นลูกลูกทำไงถ้ามีคนมาทักว่าลูกจะตายภายในเจ็ดวันเนี่ยน้องเณรก็เช่นกันร้องไห้ระหว่างที่เดินทางไปก็ร้องไห้ไปอ่ะเพราะไม่อยากตายแต่พอไปถึงหนองน้ำมันเป็นหน้าแล้งน้ำมันแห้งก็มีปลาอยู่สองสามตัวมันพยายามจะดิ้นกระเสือกกระสนน้องเณรน่ะเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารว่าโถเอ้ยมันคงเหมือนเรามันคงไม่อยากตายพอคิดอย่างนั้นสงสารก็เลยจับปลาที่มันดิ้นกระเดวกระเดวอยู่นั่นใส่ผ้าสบงแล้วก็วิ่งไปที่หนองน้ำที่จำได้ว่าตรงไหนมันมีหนองน้ำเอาปลาไปปล่อยจากนั้นก็ให้ศีลให้พรปลามันไปอ่ะแล้วก็เดินกลับไปหาพ่อแม่ตัวเองน้องเณรไปถึงก็ร้องไห้พ่อแม่ก็ปลอบใจว่าเณรเป็นอะไรทำไมต้องร้องไห้เณรก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยหลวงตาให้มาหาพ่อแม่พ่อดวงชะตาของเณรน่ะต้องตายภายในเจ็ดวันนี้โอ้โหทีนี้พ่อแม่ก็ร้องไห้คร่ำครวญจากนั้นก็ทำพิธีสู่ขวัญแล้วก็เรียกญาติพี่น้องมาล่ำลากันเณรก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านนั่นแหละจนกระทั่งครบเจ็ดวันน้องเณรน่ะทำใจแล้วจะตายก็ช่างหัวมันแล้วก็นอนภาวนาจนกระทั่งหลับไปคือเตรียมตัวตายแล้วร้องจนไม่รู้จะร้องอะไรแล้วอะคือมันไม่มีน้ำตาจะออกแล้วอะนะที่สุดแล้วคนเราอะคิดได้น้องเณรคิดได้ด้วยการที่อยู่วัดมาพอสมควรได้ยินได้ฟังมามากพอสมควรและร้องจนไม่รู้จะร้องยังไงแล้วนอนภาวนาองค์สังขารหลับไปถึงเวลาคือพ่อแม่เนี่ยก็ลุ้นแล้วล่ะนะว่าลูกอะจะได้ฟื้นไหมพอฟ้าสางน้องเณรลืมตาขึ้นมาก็ดูตัวเองเอ้าเรายังไม่ตายนี่ก็ดีใจวิ่งไปกอดแม่เณรยังไม่ตายพอรู้ว่าน้องเณรยังไม่ตายพ่อแม่ก็เลยเอามาส่งวัดเพราะกลัวว่าถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวบุญไม่ถึงเณรจะตายจริงวันนั้นเนี่ยหลวงตาก็ฟังข่าวอยู่นะลูกพอเห็นน้องเณรเดินขึ้นศาลาหลวงตาตกใจ เอ้าเณรทำไมเอ็งยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ยเณรก็บอกว่าเอ้าถ้าตายแล้วผมจะมาหาหลวงตาได้ไงล่ะก็พูดแบบเด็กๆกันเนาะหลวงตาก็เรียกเข้าไปกอดแล้วก็ถามว่าหลวงตาเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะเณรไปทำอะไรมาช่วงที่กลับไปเจ็ดวันเนี่ยไปทำอะไรเณรก็เล่าให้ฟังหลวงตาก็วิเคราะห์ตามวาสนาแล้วหลวงตาก็ถึงบางอ้อว่ามันน่าจะเกิดจากเณรช่วยปลาที่รอดตายคือช่วยชีวิตของผู้อื่นให้รอดตายเป็นบุญใหญ่บวกกับเณรเนี่ยเจริญภาวนาและปลงสังขารคือจิตเนี่ยยอมตายแล้วไงเลยทำให้พลังชีวิตเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาอีกจากที่ไฟกำลังจะมอดเนี่ยก็ลุกโชนขึ้นมาได้ด้วยจิตที่เป็นกุศลจากนั้นน้องเณรก็ตั้งใจศึกษาธรรมแล้วก็เจริญกรรมฐานต่อมาก็ได้เป็นครูบาอาจารย์สอนญาติโยมสอนพระเณรและก็ได้เป็นเจ้าอาวาสแทนหลวงตานี่ก็ให้เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือตกต่ำลงมันก็อยู่ที่เราเลือกที่จะคิดถ้าคิดลบมันก็จบ